ตามสัญญานะคะอันนี้มาทำละครและเริ่มเลย จะนอนและปิดไฟด้วยนะ นอนดีกว่า นอนดีกว่า นอนได้อีกไหม งั้นฉันนอนตรงนี้ก็แล้วกัน ต้องปิดไฟ นี่ ปิดตรงไหนบ้าง
เสร็จแล้วจ้ะ
ไฟดวงเดียว โอเคงั้นเราต้องไปนอนข้างล่างใช่ไหม <coughs> โอ๊ย <coughs> ไปนอนกัน ไอ้นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปเก็บทิ้งก่อนนะ พรุ่งนี้คือวันแต่งงานของพวกเขา
เสร็จแล้วนะ
นี่คือตอนเช้า มา เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่า นี่ เอาไข่เจียวมา โอเคทอดไข่เสร็จแล้ว <coughs> ตอนนี้คงเขาจะเรียกว่าใครนะครับทุกคน ว่าเจ้าซ่าขอให้เป็นเพื่อนฉันก็แล้วกันนะ ตอนนี้เพื่อนฉันคงยังไม่ตื่นเลย โอเค ทำอะไรอีกดี เอาจานข้าวไว้ สปาเกตตี้ก็แล้วกัน เอากระทะเก็บก่อน ว่าแต่หม้อหายไปไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่มี งั้นเราไม่กินสปาเกตตี้แล้ว ไก่ย่าง ทอดแบบนี้ไปเลยก็แล้วกัน เดี๋ยว นี่ โอเค พวกอาหารดีๆนะ ฉันต้องเอาให้พวกเขาหมดเลย เกลือไม่มี โอเค ส่วนฉันเหรอ ก็จะทำแซนด์วิชมา ก่อน แซนด์วิชเนยถั่วกับนี่ เดี๋ยวตัดไปมุมมอง เพื่อนก่อนก็ วันนี้นะ ฉันต้องเช็ดน้ำตาสักหน่อย เดี๋ยวเช็ดน้ำตาก่อนก็แล้วกัน โอเค
นะ
เสร็จแล้ว อันนี้ของฉันเหรอ
ใส่กี่ช้อนอะสองช้อน ว้าว
ใส่เลย
ป้าทำเรซูเม่ดูรูป ไม่เหมือนเลย
อืม
เหมือนไหม
ทาลิปสักหน่อยนึง
ใช้ AI ใช้ AI ทำรูป
รองเท้า โอเค แล้วก็ ฉีดน้ำหอมสักหน่อย โอเค แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ ใส่อันไหนดี อันไหนดี
กลัวมันแตก
ถึงจะเหมาะ ไหนลองใส่ดูสิ
กลัวมันแตก
ไม่เอาไม่เหมาะ
กลัวมันขาด แพง
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ งั้นเอาอันนี้ โอเค เราเก็บไว้ตรงนี้ ลงไปกินอาหารดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว
หน้าม้าสีขาว ไม่เจอไอพิมพ์แล้วใช่ไหม
ไม่เจอแล้วปะ
อืมนะ
กินกันเถอะ แล้วเดี๋ยวเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อย ฉันไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ฉันอย่างนี้อยู่แล้วอ๋อโอเค
ป้ายนี้อร่อย
อ้าวแล้วสามีฉันหายไปไหน
ไม่หลังขยะ อร่อย
เขาจะเป็นของฉันคนเดียว
เขาเลยเอาไงถ้าเป็นถั่วดำเขาไม่เอาละ
นึกว่ามาซุปตัวดำ
อืม
ก็อร่อยมั้ง โอ้ อร่อยมากแม่ กินเลย นี่ฉันก็จะกิน โอเคงั้นเราไปนั่งรอกันเถอะ โอเค พวกเราทำอะไร กินกันอีกดี ยังหิวอยู่สักนิดนึง เริ่มปิดตรงนี้ ปิดไม่ได้ เดี๋ยว ปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องกินแล้วจ้า โอเค เดี๋ยว ล้างจานก่อน เดี๋ยวขอไปล้างจานก่อนนะ โอเคเรามาตัดสินกัน อันนี้ของฉัน
อีกคนหนึ่งผู้ปกครอง
นี่ฉันจะใส่นี้ก่อน
ของโอกินี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
อันนี้
ปัญญาอ่อน
เออ
อีเธอต้องให้ฉันนะ
เออน่าจะรำคาญ
เธอไม่ต้องให้ฉันก็ได้นะ เดี๋ยวฉันไปแล้ว
พูดไม่รู้เรื่องน่ารำคาญ
เอามาเลย
เขาบอกก็ไม่รู้จะยังไง
เอามาเอามา เอามาสิ
ฟังอะไรไม่รู้เรื่องนี่ไง
ไม่ ฉันไม่ให้
งงมาก เป็นกับควาย
ทำไมไม่ให้
เกิดเป็นพ่อเป็นแม่ฟังให้ไม่รู้เรื่อง
โอเค สองคนนี้ก็เป็นแฟนกัน ส่วนอีนี่ก็
เขาบอกว่าไปนู่นไป
แบบ กลายเป็นคนจน มาดูสภาพคนนี้เป็นคนจนกันค่ะ ไปอยู่ข้างถนน ตอนนี้คนนี้มีสิทธิ์ในบ้านนะ นี่เธอถอดกระเป๋าถอดตุ้มหู ส่วนตุ้มหูเธอเอาไปทิ้งเลยนะ แล้วรองเท้าก็ถอดมาให้ฉันด้วย เอามาเลย เอามาให้หมด ตุ้มหูมานี่
มาเป็นทนายได้จังไดวะ
ตุ้มหูมาถอดถุงเท้า ถอดตุ้มหูเอาไปทิ้ง
ดูทนายพัฒน์ตอบ
เอาไปทิ้งหรือเอาไปขายก็ได้
มีคนเม้นถามว่าเป็นทนายได้จังได
แล้วถ้าเกิดขายได้ก็อยากกลับมาที่นี่อีก
ทนายพัฒน์ตอบ
ออกไปเลย
ตอบว่า
ออกไป ฉันบอกให้ออก อุ๊ย ออกก็ได้โว้ย
เมื่อจบ ม.6 มาเลยเรียนปริญญา ตรีนิติศาสตร์จากรามคำแหง2 ปีครึ่งครับ
ออกไปสิยะ
แล้ว เรียนต่อใบอนุญาตทนาย1 ปีครับ
โอเคคลิปก็ขอจบไปแค่นี้นะคะ
เลยได้เป็นทนายครับ
บ๊ายบาย